4 ผักผลไม้อะไรครับที่กินสุกดีกว่าดิบครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่ามีผักผลไม้อะไรบ้างครับที่เรากินสุกจะดีกว่าดิบ ไปเพิ่มคุณค่าของทางผักมากขึ้นกว่าถ้าเรากินแบบสุกครับ มาฟังกันครับ ผักชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือมะเขือเทศครับมะเขือเทศเนี่ยมีสารตัวหนึ่งครับในมะเขือเทศนะครับที่ชื่อว่าไลโคปีนนะครับที่มีคุณสมบัตินะครับในการต้านอนุมูลอิสระก็ยังไปบำรุงผิวพรรณนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะแต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าไลโคปีนตัวเนี้ยถ้าเมื่อไหร่นะครับเราเอามาผัดนะครับหรือเอามาทำเป็นอาหารที่โดนความร้อนนะครับปริมาณไลโคปีนตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับมะเขือเทศให้กินแบบสุกดีกว่าดิบครับตัวที่2นะครับนั่นก็คือแครอทครับแครอทเนี่ยสามารถทานได้ทั้งแบบสุกและแบบดิบเลยนะครับโดยในแครอทจะมีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนครับที่จะมีคุณสมบัตินะครับในการต้านอนุมูลอิสระรวมถึงต่อต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่เวลาที่เรากินแบบสุกนะครับในแครอทนะครับมันจะมีคุณสมบัตินะครับในการเพิ่มนะครับสารต้านมะเร็งนะครับได้เพิ่มขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกทานแล้วเนี่ยเอาแบบประโยชน์เต็มๆนะครับผมแนะนำทานแบบสุกดีกว่าครับสำหรับแครอทครับผักชนิดที่3นะครับนั่นก็คือผักกะหล่ำปีครับในผักกะหล่ำปีเนี่ยมีคุณสมบัตินะครับให้วิตามินซีที่สูงและยังสามารถลดไขมันนะครับคอเลสเตอรอลได้ดีมากๆเลยและในกะหล่ำปีนะครับจะมีอยู่สารอยู่ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่ากอยโตเจนนะครับซึ่งสารตัวนี้ถ้าเรากินนะครับแบบดิบๆนะครับเป็นจำนวนเยอะนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงต่อโรคคอหอยพอกครับดังนั้นนะครับผมแนะนำนะครับให้กินกะหล่ำปีนะครับแบบสุกดีกว่าครับเพราะปริมาณสารกอยโตเจนตรงนี้มันจะลดลงเยอะมากครับเพราะนี้ก็จะไม่ทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคคอหอยพอกตามมาครับผักชนิดที่4นะครับก็คือถั่วงอกครับถ้าเราทานแบบดิบๆนะครับในทานปริมาณมากนะครับมันจะไปยับยั้งการดูดซึมสารต่างๆนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสนะทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นครับผมแนะนำนะครับเลือกทานถั่วงอกครับแบบสุกดีกว่า